ครับวันนี้เรามาชม กบคิ้วนะครับผม กบคิ้วอำเภอกันทรลักษ์ครับผมมาดู action กันครับ ตัวนี้ขนาด ห้าจุดห้า เซนนะครับผม เป็นกบคิ้วนะครับผม ทำสีครับ มาดู action กันครับ มีกัดครับมีตามมากัดครับ ตับทีครับ โอ้โหกัดครับโอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับมีตัวเป็นโดนครับ กบคิ้วครับกบคิ้วค่ายโปโลฟิชชิ่งครับ ครับตัวนี้กบคิ้วครับแมงตับเต่านะครับผม มีตัวเป็นโดนบอกแล้วไงครับ ครับฝากผลงานไว้ด้วยครับผมกบคิ้วอำเภอกันทรลักษ์ครับ ค่ายโปโลฟิชชิ่งครับ จัดไปครับ ครับชั่วโมงแรกผ่านไปครับ ดูครับ ในชั่วโมงแรกนะครับผม มาดูปลาลมตอนเย็นกันอีกทีนะครับ มีตัวเป็นโดนครับ ครับทีทีครับตัวนี้ ครับสนใจสินค้าทักเข้ามาได้นะครับผม กบคิ้วครับ ตัวนี้น้ำหนักดีตีไกลครับขนาด ห้าจุดห้า เซนนะครับผม ครับฝากไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ